สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมกับซุ้มศาลาหลังหนึ่งครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นซุ้มศาลาไม้สักทองนะครับ เป็นทรงไทยนะครับผม โอ้ดูเสาเนี่ยดูแข็งแรงมากเลยครับ เสานี่คือเอาต้นไม้ทั้งต้นมาทำเลยนะครับผม คือแบบโอ้โหสไตล์เหมือนแบบเสาบ้านคนเหนือครับ เคยเห็นไหมที่แบบ ถ้าไปตรงที่เขาทำไม้กันเยอะๆเขาจะเอาแบบต้นไม้ต้นใหญ่ๆเสาใหญ่ๆมาทำเลยอารมณ์นั้นเลยอ่ะ คือเห็นแบบอลังการมากครับ เคยไปแบบที่เขาทำไม้อยู่ที่ทางเหนือเขาเอาเสาใหญ่ๆต้นไม้ทั้งต้นนะครับมาทำเสาบ้านเขาอะคือแบบเห็นแล้วแบบสวยมาก คือบ่งบอกถึงบารมีเลยอะ ใครมีเสาแบบนั้น ใครมี เสาแบบนั้นใหญ่ๆยิ่งใหญ่ยิ่งดูขลังครับผม โอ้โห เห็นแล้วแบบใครไปเห็นก็ต้องแบบ โอ้โห สวยจริง เดี๋ยวเรามานี่ครับ มาดูซุ้มศาลาของเราดีกว่า อันนี้ก็สวยไม่แพ้กันแต่อาจจะเสาไม่ได้เสาใหญ่ขนาดนั้นนะครับ แต่อารมณ์เหมือนแบบว่าเอาเสาต้นไม้ทั้งต้นมาทำอะครับ นี่ เป็นทรงไทยด้วยนะครับ แล้วเสาเอียงตัวนี้ เสาเอียงสวย ขนาดนะครับ ตรงฐานเนี่ยจะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบ หลังคาก็สามเมตรคูณสามเมตรนะครับ ส่วนความสูงตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณสามเมตรห้าสิบเหมือนกันครับผม นี่เดี๋ยวพาเข้ามาชมครับ อถอดรองเท้าก่อน มีบันไดให้ด้วย ขนาดโต๊ะกลาง ขนาดโต๊ะกลางแปดสิบห้าคูณเมตรยี่สิบห้านะครับ แล้วข้างในเนี่ยพอเป็นทรงไทยนะครับ
Wow.
มันจะดู ดูโล่งดูสบายดูโอ่งโถงนะครับเอ่อดูโล่งดูสบายครับ เพราะว่าหลังคาเขาจะสูงครับผมพอหลังคาสูงเนี่ยนอกจากได้ความโล่งด้วยความสบายแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยร้อนครับผม เพราะว่าหลังคาจะสูงหน่อย นี่นั่งเย็นสบายเลย ติดไฟติดแอร์เอยติดพัดลมอย่างเงี้ย ติดไฟติดพัดลมนะครับ สบายเลย หลังพิงก็สูงนะครับ สามารถนอนเล่นได้ด้วยนะครับ อันนี้ ความเนี่ยนอนเล่นอย่างนี้ก็ได้นะ นี่เลยหาหมอนอิงกันหน่อยก็อึ๊บสบายอย่างนี้เลย เนี่ย ใหญ่สวยครับ นี่เราขนาดเรายืนเราอย่างเงี้ย ยังโล่งยังสบายเลย สำหรับหลังนี้นะครับ หลังนี้ ราคาก็จะอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับห้าหมื่นห้าพันบาทเนี่ยขอบอกเลยว่าคุ้มมากครับ
Wow.
คุ้มค่ามากๆครับผม คือเอาไปตั้งไว้เนี่ย คือหนึ่งเลยเราได้ ทั้งเป็นที่นั่งรับรองแขก เอาไว้นั่งทำกิจกรรมกับครอบครัว หรือว่า จัดปาร์ตี้เล็กๆ นั่งทานข้าวเนี่ยสบายเลยครับ ตัวศาลาเนี่ยเขาสวยงามอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าไปตั้งไว้บ้านเราเนี่ยเขาจะช่วยเสริม ให้บ้านเราดูเด่นดูสง่าขึ้นไปอีกนะครับ ยิ่งถ้าเราทำฐานไว้นะ ทำฐานแบบกว้างๆใหญ่ๆ แล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรเนี่ย ก็เป็นตามสวนตามอะไรเงี้ย จะทำให้บ้านเราดูสง่า มากขึ้นนะครับผม
Wow.
รับรองครับซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ หลังนี้สวยสวยจริงๆครับ สำหรับหลังนี้นะ จากราคาปกตินะครับห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ตอนนี้ผมลดให้พิเศษเลยเหลือเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ